หลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาแชร์รูปใน Instagram เป็นเมนูที่วันนี้เนี่ยขึ้นโต๊ะนะ เออเสิร์ฟกับคนในครอบครัวของคุณทักษิณนะเขามากินข้าวกินปลากันไงเธอ ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ทีนี้มันมีเมนูหนึ่งฉันนะไม่เคยกินไง มันคือชื่อว่าไข่คว่ำฉันก็เอ๊ะ มันเป็นยังไงวะ หน้าตาเหมือนปูจ๋าแต่จริงๆแล้วมันก็คือไข่นะเธอ ฉันก็ไป search หาไง เออ น่าทำกินอยู่เหมือนกันนะ น่าจะเป็นเมนูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ <laughs> เมนูพ่อใหญ่กะขึ้นโต๊ะพ่อใหญ่ มีสปาเกตตี้ อันนี้สปาเกตตี้เรารู้แหละ แต่ไข่คว่ำนี่มันเป็นอาหารทางเหนือเขา อ่ะ ฉันก็ไม่เคยคุ้นไง วิธีการก็คือไปต้มไข่เป็ดไว้นะ เออ สิบห้านาที ผ่าครึ่ง เอามาบดหยาบ แล้วก็มาผสมกับหมู กระเทียมพริกไทย ใส่น้ำตาลทรายเกลือป่นคลุกให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมผักชี เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จเนี่ยนะ ก็เอาไข่ไก่ ก็มาชุบไข่อะไรเธอ แล้วก็เอาไปชุบ แล้วก็ไปทอด เออ สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่เรียบร้อย เท่านั้นเลย น่ากินอยู่นะ อ่ะ เจอกันจ้ะ เมนูไข่คว่ำ